นี่
อ่าฮะ นี่นะ
ถ่ายรูปไว้
สวยงามจริงๆอ่ามีเพื่อนมา
นะ
ชมแล้วหนึ่งคนนะฮะ สวยไหมสวยไหม
เดี๋ยวถาม เดี๋ยว ภาพอันสวยใสนะ
สวัสดีครับมาพบกับพี่นุ้ยและพี่ส้มจุกในดูนู Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ซึ่งมันเป็นเกมย่อยที่ชื่อว่าอะไรอ่ะ
รถ TRAINS Spray Paint เป็นไง
อียอ
เจ๋งว่ะ
มันเป็นเกมที่เจ๋งมากนะ บอกเลยเจ๋งมากๆสวย
มา ก่อนที่จะอธิบายให้ฟังว่าเขาทำอะไรกันนะเราไปเดินดูรอบๆกันดีกว่าไป
ๆจริงดิ
นี่พี่นพพาไป survey นี่
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ทางนี้ก่อนนี่ทางนี้ก็ได้ใกล้ๆเห็นไหม Love is love เป็นไง
เฮ้ยเขามีการไล่สีแบบนี้มันเท่มากนะบอกไว้ให้
อันนี้เป็นไง
เออ
แต่ละคนมีทางนี่เป็นไงโหอนิเมะสวยงามมะเนี่ย
เฮ้ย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 โอ้โหโหไม่ธรรมดาแต่ตอนเข้าเกมก็มีเตือนนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าหลายๆคนไปเขียนคำหยาบไง โดนแบนเลยนะ
ใช่ครับ
บอกเลยเข้ามาแล้วเล่นอย่างนั้นโดนแบนนะครับ
โดนแบนนะบอกให้
โดนแบนออกเกม Roblox ด้วย
อันนี้ไงอันนี้คนไทยนะน้องๆคนไทยแล้วก็มี
มีธงชาติด้วย เฮ้ยแต่ชอบอันบนว่ะ
Among Us เห็นไหม
ชอบอันนี้ว่ะ
โอ้ขาดสองท่อนเลยนะ
เออ โอ้โหดโหดโหดโอ้โหเลือดสาด
ตอนนี้พี่นุ๊บลองกด Shift P
ชิปพี
Shift P ปึ๊บ
ปึ๊บ
กด W เอ้ยไม่ใช่W กับ S เนี่ยคือซูมเข้าซูมออก
อ๋อ
Q จะไปข้างใต้ E จะมาข้างบน
โอ
เอาเมาส์คลิก
้
ขวาแล้วก็ลากดูจะเป็น เปลี่ยนมุมมองนะ
โอเค Shift P ก็คือเราเข้าโหมดที่พร้อมที่จะ paint ใช้ WASD เป็นการ control มุมกล้องนะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
Shift P คือการดูเหลี่ยมเฉยๆใช่กด
อ๋อ ดูเหลี่ยมเหรอ อ๋อ
Shift P ทีมันจะกลับมาหน้าเดิม
กด Shift P อีกครั้งหนึ่งปึ้งกลับมาหน้าเดิมแล้วก็วิ่งได้ปกติ
คราวนี้เดี๋ยวเราทดสอบตรงนี้นะ
เออ เฮ้ยเข้าได้เหรอวะ
ให้ลองเรายังไม่เอานี่นะ
อ่า
คราวนี้กดเลขหนึ่งจะสเปรย์แล้ว
ปึ๊บโอ้โหเขย่าน่ารักเชียว
ถ้าเกิดกด Q มันจะลดไซส์เห็นไหมด้านขวามือจะมีไซส์บอก
กดอะไรนะ
กด Q
Q
หรือจะเลือก
ตัว Q
จะเลือกไอ้เมาส์คลิกด้านขวามือลากเมาส์ก็ได้แล้วแต่
อ๋อ กด Q
นี่คือไซส์เล็กนะไซส์เล็ก แต่ถ้าเกิดเป็น
โอเค
E มันสุดได้แค่ 1.2 นะถ้าเกิดมากกว่านี้ต้องเสียตังค์ E มันจะเป็นไซส์ใหญ่เห็นป่ะ
โอเค โอ้
อันนี้เอาที่ basic 2กดเลข2ลบเอาอย่างลบ เราไม่สามารถลบคนอื่นได้
ไอ้ยะ อุกะอุกะ
แต่เราสามารถลบของเราได้ คราวนี้ เพื่อ ความสนุกสนานของเราเราจะมาตั้งกติกากันง่ายๆคือพี่นุ๊กกับพี่น้ำจุกจะ
<laughs>
วาดรูปของตัวเองนะ พี่นุ๊กก็วาดรูปหน้าพี่นุ๊กพี่ส้มจุกก็จะวาดรูปหน้าพี่จุก
โอเคได้เลย
โดยเราจะมาแบ่งกันตรงนี้
เดี๋ยวขอลบก่อน
พี่ส้ม พี่ส้มจุกจะอยู่ฝั่งขวาก็ได้อะ ตรงบันไดเนี่ยช่องบันไดเนี่ย ส่วนพี่นุ๊กอยู่ช่องฝั่งซ้ายโอเค
อ๋อถ้าเกิดกด E มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ๋อถ้าเกิดกดพ่นไปแล้วกด
ใช่ใช่
Q มันก็จะเล็กลงเห็นไหมอ๋อ
อ่าถูกต้อง
เป็นอย่างนี้ ยังลบมาใช้ เออเข้าท่าเกมนี้บอกเลย
อ่า มานี่มานี่จะพาไปเที่ยว subway นี่ subway อยู่นี่
เหรอ โอเคโอ้โห subway
subway นี่ไม่ธรรมดานะ
เออ แหมหาที่พ่นกัน
นี่ นี่เอาเราจะเอาตรง เพื่อคนละบล็อกคนละบล็อกเอาบล็อกไหน
คนละบล็อกใช่ไหม
พี่นุ๊กวาดรูปหน้าพี่นุ๊กพี่ส้มจุกวาดหน้าพี่ส้มจุก
พี่นุ๊กกำลังดูหน้าตัวเองอยู่
พี่
<laughs>
เอานะงั้นพี่ส้มจุกจะไปกำแพงนี้แล้วกัน โอเค พี่นุ๊กก็เอากำแพง นู้น
ขอดูหน้าก่อน
เอางี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ส้มจุกทำให้
เนี่ยได้แล้วเนี่ยเอาตรงนี้นะ
เปิดนี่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 
รถไฟคงไม่มาหรอกมั้ง
เปิดนี่อ่ะคนละครึ่งเนี่ยคนละครึ่ง มา คนละครึ่ง
มา
อ่ะพี่ส้มจุกฝั่งนี้
พี่นุ๊กก็คงต้องเริ่มแล้วนะครับ
อ่า
ต้องมีการไล่เฉดสีนิดนึง รู้สึกจะโดนป่วนแล้วนะฮะ ว่าแล้วเชียว ไปดีกว่า <laughs> เออจะต้องมีคนมาเป็นอย่างนี้เนาะ
ตรงนี้เสร็จดีครับ
ก็น่ารักมากนะฮะที่ทำแบบนี้เดี๋ยวเรา <laughs> ไปตรงอื่นดีกว่า
มาตรงนี้ตรงนี้
นี่นุ้จะวาดอย่างไวๆ
มานี่ได้ได้พี่นุ๊กโอ้พี่นุ๊กเอากำแพงเหรอ
เออน่าวาดอย่างไวๆเสร็จแล้วจะได้
พี่ส้มจุกจะเอาตรงนี้ก็ได้
จบไป
น้องๆทำตัวไม่น่ารักอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
อ่า
ตอนเล่นต้องเอามันมิตรภาพนะครับอย่างนี้มันไม่ได้สร้างมิตรภาพนะจ๊ะ ดูไว้แล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะดูดิ นี่พี่ส้มจุกก็จะ
เนี่ยมาอีกแล้วนะวิ่งมานู่นอีกแล้ว ตัวเดิมเลย อ่า พี่นุก็
แต่บางทีบางคนเข้ามาแกล้งนะแต่เขาลบให้นะ
เออ
แต่นี่แม่งไม่ลบเลยใช่ไหม
ไม่ลบ ปึ๊บพี่นุก็จะเป็นสีเหลืองอยู่ตรงนี้ สีเหลืองก็จะอยู่ตรงนี้ข้างล่าง บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา เว
เออ็
บ ดูสิว่าเขาจะมาแจมเราอีกไหม
ว่าเขาอาจจะมาแจมเราตลอดอะเขาคงชอบแบบว่าอาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้เราก็ได้
จริงเหรอโอ้โหต้องขอบคุณมากเลยนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูหน้าตัวเองนิดนึงขอดูหน้าตัวเองหน่อย อยู่เฉยๆสิเพ่ แม่ อ่ะระบายสีเหลืองไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเป็นสีหลัก ของเรา ตรงนี้ ได้มาแล้ว
อืม
แล้วก็ตรงตาเรา นิดนึง ก่อนที่จะเอาสี ส้มๆมาสีน้ำตาลส้มๆโอ้โหนี่ก็เข้มไป นี่ตาลอ่อนประมาณนี้ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ บอกเลยว่าพี่จุก น่าจะชนะนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าสวยไง
โอ้เพอเจอแล้ว
จริงๆ
ดูก่อนน้อง
พูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่น
ใครจะมาสู้พี่จุกได้พี่จุก
จริงดิ
มันเมาส์คลิกไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่เอานะเออ ยัง
หมดแล้วนั่นไงโดนแล้ว
เห็นแล้วถือว่าสวยงามมากนะเดี๋ยวน้องๆให้เป็น ดูว่าพี่ส้มจุกบ้างนะนี่พี่ส้มจุกวาดจากนี้ก่อน
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ อู้หู67เหรอวิธีการนะคือถ้าเกิดว่า เรา เห็นว่าทางคนนี้เขามีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะบล็อก อย่างนี้ได้ <laughs> ไหนกดตรงไหนแบน อ่ะแต่เขาก็ไม่ได้ทำให้รูปพี่นูปเสียหายมากมายนักนะครับพี่นูปก็
บางทีเขาอาจจะลบให้ก็ได้นะเขาแกล้งๆปั๊บเขาก็ลบออกให้เปล่า
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยมี undo ไหมเนี่ยถ้าเราจะไม่ลบมี undo ไหม
ไม่มีอันดูนะ
<laughs> undo ไม่มีด้วย
ไม่มีอันดูแล้ว
อ่ะคราวนี้ความคมของเส้นมันยังน้อยไปนะพี่นูก็จะ ลดขนาดเส้นลงปุ๊บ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 แล้วก็เราก็จะเอาสีมาเติมเต็มในส่วนที่ อุ๊ย แหม ก็ยากเหมือนกันนะ อ่ะ ก็อันนี้คือรูปที่ส่งประกวดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวาดกระดิ่งข้างล่างนิดนึง โอ้โห เล็กไปเปล่า อ่ะให้มันใหญ่ขึ้นไปหน่อย เออเข้าท่าในเกมนี้เพลินน่ะ เล่นแล้วเพลินนะขอร้อง โอ้โหปอกคอค่อนข้างใหญ่ทีเดียว อ่ะก็ได้ปอกคอมา เมื่อได้ปอกคอมาแล้วนะครับก็ต้องทำ ตรงนี้ อ้าว ทำสีสันมันสักนิดนึง ทำเป็นห่วงนะ ซึ่งตรงนี้มันก็มีกระดิ่งกลมๆ อ่าฮ่า กระดิ่งของพี่นูปนี่ก็สวยงามทีเดียว นะเราก็ เติมขอบๆหน่อยให้มันรู้สึกถึงความเป็นกระดิ่งนะ แล้วก็ไล่สีสักเล็กน้อย แล้วก็ไล่สีด้วยนะครับ ชวบ
เรียนง่อยเลยอ่ะโอ้ตายแล้วจะโกงเขาหน่อย
อ่ะเชิญมาส่งงานมาดูเร็ว
ยังดิยังก่อนดีรอ
ฮะ
ก่อนโอ้
ถ้างั้นพี่นุก็จะถ่ายรูปคู่ตรงนี้นะเพื่อทำปกคลิปนี้สวยงามขนาดไหนปึ๊บ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
เราก็จะเอากระป๋องสีออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูวัดด้วยเขาเรียกว่าสายตาก็รู้แล้วใครจะชนะอ่ะโธ่ จริง
อ่าฮ่า นี่แหละ
ถ่ายรูปไว้
สวยงามจริงๆมีเพื่อนมานะ เพื่อนมาชมแล้วหนึ่งคนนะฮะสวยไหมสวยไหม
เดี๋ยวถาม เดี๋ยวถามเดี๋ยวมีกรรมการเดี๋ยวให้พี่นกเป็นกรรมการ
โอเค
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหถ้าเกิดว่ารอพี่ส้มจุกวาดเสร็จเนี่ยจะต้องใช้เวลาทั้งคืน
ช่วยดิ
ฮะ
<laughs> โอ้ช่วย
โอ้โห
ช่วยดิโธ่ของเราอะน้ำใจมีเปล่า
อะไรเนี่ย
เออ ทำเป็นเปล่าอะทำเป็นเปล่า
นี่ ก็ประมาณนี้นะ โคตรท่าอยู่ นี่คือรูปพี่นุ๊กเองนะครับ แหมถ้าน้องๆคนไหนเห็นว่า สวยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะโอ้โหบอกเลยว่ามันสวยจริงๆนะฮะอันนี้มีคนยืนดูอยู่หนึ่งคน
เอาจริงๆเลยเหรอ
ใช่
สวยจริงๆเลยอ่ะ
ใช่มาดูสิ
มาดู
ไหนดูดิ
ดูไหมโห
อ่ะ
นี่
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนปลาหมึกเลยว่ะ
ใจเย็นก่อนวัยรุ่น
โอ้โห นะมีคนมาดูเนี่ยเดี๋ยวไปเรียกเพื่อนมาดูแล้วโอ้โห คนนั้นวาดรูปหมาสวยมากเลย คนนั้นวาดรูปหมาสวยมากเลยแล้วก็ลงสีได้สวยงามจริงๆเลย
เรียกเพื่อนมาดูเหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
โปรโมทช่องเลยโปรโมทช่องเลย
ยะมีบทคลิกด้วย
นั่นแหละไอ้นี่ตัวป่วนชื่ออะไร
ชื่อนามิ
อ๋อไม่ใช่งั้นไม่ใช่ปล่อยเขาไป
ช่วยเขาหน่อย
ช่วยเย็ดเย็ดเหรอ
ช่วยเขา
กูช่วยเย็ดแล้วล่ะ
เออ ช่วยเขาไปคือเราก็ไม่รู้นะไม่ได้เห็นเหตุการณ์เดี๋ยวเขาลุกโบสมาแสดงว่ามันต้องมีประเด็น ก็ช่วยไป
เอ้ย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 ผิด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 
มีโหวตคลิกด้วย
ผิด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  พี่นุ้ยได้ใช้ layer เปล่า
layer อะไรอ่ะ
ไม่ได้ใช้ layer เหรอวาย
ไม่ใช้เลย
มันมีให้ layer ครับกด layer ได้นะ
แล้วกดอะไรอ่ะ
ก็คือบวก layer ขึ้นมาไง
เฮ้ย
อ่า
จริงดิ
ก็ดูดิ
ไม่ work อะถ้าเกิดว่า คือแค่นี้ก็ชนะขาดแล้ว
วาย
ถ้า layer ด้วยไม่หนักเข้าไปนี้เหรอ
วาย วาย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  อ่าเห็นไหมมันเริ่มมาแบบว่าเป็นแบบว่า
เซนอิเสือทำไมเสื้อมันเป็นขี้กากอะ
เออ <laughs> ผมก็พยายามจะให้ มันไม่ขี้กากแล้วครับแต่ว่าตอนนี้มันขี้กากไปแล้วครับ
<laughs> อ๋อแต่เราจะวาดแถมแล้วกัน วาดแถมให้ ปึ๊บแล้วก็ สักตัวหนึ่งเอาสีเขียวแล้วกันนะ วืบเอ้าโธ่ ลืม ลบก่อน อ่ะ วาดแถมให้ระหว่างที่พี่ส้มจุกกำลังสนุกสนานกับการวาดรูปอยู่ พี่นูก็จะ วาดสักตัวหนึ่ง แหม แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า โอ้โหเจ็ดช่วยเขาหน่อยมีคนป่วนเยอะนะ ก็ต้องช่วยกันนะเพื่อที่สังคมจะได้น่าอยู่ ตรงนี้ก็ต้องใช้สีเทา
มันมาแล้วเอ้ยเขาไปทำเขาดูเฉย
ๆแล้วคนไหนอ่ะ
เขาเดินมาดูอะไรเขามาดูมัน love เห็นไหมให้หัวใจด้วยชนะแล้วแค่เนี้ย
จริงดิ
อืมแค่นี้ก็รู้แล้วดูจากคนก็รู้ อ้าวอ่านดูไม่ได้ว่ะ control Z เฉยกู
ด้วยไหมด้วยไหมให้หน่อยให้หน่อย นี่ เต็มร้อยเราต้องเขียนอย่างนี้ด้วย100
อะไร
ทับ100ใช่ไหม <laughs> ใช่ปะ แล้วเราก็ถามเขาว่าโอเคไหม
ไอ้เขากรรมการเลย
ใช่ไหมครับ
บอกเลยบอกเลย
100ให้จริงด้วย เย้ได้จริงๆด้วยนะครับ
แล้วมีอ่ะแล้วมีอ่ะ
ได้จริงๆด้วยเราก็เต้นเลยนะปึ๊กตึกตึกตึงตึก
เดี๋ยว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 เวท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 
ตึกตึก ได้100คะแนนแล้วนะฮะอ่ะไปดูอันนู้นบ้าง
เดี๋ยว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 
ไปดูอันนี้บ้างเราก็ถามเขาเหมือนกันว่า อันนี้ล่ะ และอันนี้ล่ะ อ่ะมาให้คะแนนหน่อยเร็ว เนี่ยรูปเนี้ย <laughs> เฮ้ย101เหรอนี่เขากรรมการจะให้คะแนนแล้วนี่ กรรมการจะให้คะแนนแล้วเร็ว
กรรมการว่าไง
กรรมการฉีดกรรมการบอกตัดสินยากจริงโอ้ย100เหมือนกันนะ
ให้10ว่ะ ใจเย็น
<laughs>
Come on เน่ร้อยร้อยร้อย ใครลบ มึงเขียนนี่ยี่กูรู้ เขียวมึงเขียนดูก็รู้ เออเขาเขียนสกพ่นสีแดง
โอ้พัน
จะพันเลย
<laughs> เออ เออเราก็ต้องร้องไห้เราก็ต้องทำหน้าร้องไห้
เทสึเทสึ
เออไปไหนเขาเอากรรมการไปแล้วเหรอ
กรรมการพอแล้วบอกกรรมการไปแล้ว
โอเคขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะฮะ
เนี่ย
thank you อ่าฮะ
เราที่ไรไหนเขาบอกแล้ว
โอเค thank you
เดี๋ยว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  แล้วก็ พี่มจบคำนี้นะ
อ่าฮะ โอเค โอ้โหต้องเราต้องข้ามไปอีกหน้าละ
มาลบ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 ขึ้นใหม่เลยเดี๋ยวเรามาทำเราต่อไปเรามาทำบอร์ดของเรา
เอ้ยมันต้องมีฟอนต์ด้วยตัวหนังสือเนี่ย
เออเดี๋ยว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 
มันต้องงาม
เดี๋ยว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 ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลย ขึ้นนี่เลยขึ้นนี่เลย ขึ้นนี่ขึ้นวันนี้ขึ้นวันนี้ขึ้นวันนี้เอาเป็นหัวพี่ส้มจุกเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย คอนเทนเนอร์เนี่ยสวยสวยคอนเทนเนอร์เนี่ยสวย
เอาหัวพี่ส้มจุกเลย เอาหัวพี่ส้มจุกไอ้ทำได้ทำนั้นด้วยทำเป็นปกเลย อันเดี๋ยวพี่ส้มจุกเปิดให้นะ
เดี๋ยวเราก็ลบก่อน
แล้ว
ลบไม่ได้ด้วยสิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตรงนี้แหละ เอาลบที่มันเกะกะเกะกะออกกันแล้วกันนะ
พี่นูปจะว่าตรงนู้นสวยๆนะข้างบน ลบเลข 1,000 ออก
ลบไม่ได้ลบไม่ได้ของเขา
ของเขาเหรองั้นก็ต้อง
ใช่ใช่ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย1,000ก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็นี่เลยแล้วก็มานี่นะ จุดจะเริ่มจาก ตัวดีอ่ะมันขึ้นไม่ได้วะ ไกลเกินอ่ะเอาได้ละ ดี มันไกลเกิน เอาใหม่เอาใหม่
จริงก็ทำให้มันสวยก็ได้นะ วิธีการตกแต่งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกโอ้โหอยากจะพ่นสีกำแพง ก็ให้มาระบายกับเกมนะอย่าไปพ่นของจริงนะมันจะเดือดร้อนชาวบ้านเขาแล้วนะครับผม
เออ นี่เฮ้ยดูนี่สวยเลยพี่นุ๊ก
ฮะ
ดูนี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้
เต็มไหนอ่ะ
ขึ้นมาดิขึ้นแดงสักขึ้นมาดิ
อ๋อ ขึ้นไง
นี่ไงบันไดเนี่ยบันไดหนาอะไรขึ้นมา เป็นไง
อ๋อ
ว้า capture ก่อน print screen โอเคเราจบคลิปนี้ไปด้วยภาพอันสวยใสนะ คนไทยคืออะไรอะเขาวาดอยู่ดีก็มาพังงาน
เออ
คนไทยจ๋า จริงๆเราก็ทำสวยมาแล้วเนี่ย
เขาท่าอยู่
เอาท่าเนี่ยไปเล่นไปนะ
เออแต่ว่ามันต้องไปวาดตรงที่แอบๆนะเพราะไม่งั้น มันจะกลายเป็นว่าเราก็จะโดนก่อกวนได้นะ
ตรงนี้เขาก็เห็นงานแล้วเขายังไม่ควรเขาโอเคนะเรารอดแล้ว
เออ
โอเค
อ่ะก็ขอขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเกิดชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ารับรองสนุกแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ